คนที่กินอาหารเร็วเกินไป กินเยอะเกินไป แล้วมีอาการท้องอืดฟังคลิปนี้ค่ะ การกินอาหารที่เร็วเกินไป กินเยอะเกินไปนะคะ นอกจากทำให้ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียด แน่นท้อง ยังเกิดจากอาหารที่กินเข้าไปด้วยค่ะ อันแรกค่ะ เป็นอาหารทอด หรือว่าอาหารที่มีไขมันสูง สอง ถั่วธัญพืชชนิดต่างๆ เช่น นมถั่วเหลือง สาม ผลไม้บางชนิดและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลฟรุกโตส สี่ ขนมและเครื่องดื่มที่มีสารให้ความหวานแทนน้ำตาล ห้า ผักดิบหรือผักสดที่ไม่ผ่านความร้อน หก อาหารและเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลแลคโตสเป็นส่วนประกอบ เช่น นมหรือผลิตภัณฑ์จากนม ซึ่งการป้องกันไม่ให้ท้องอืด ท้องเฟ้อ จุกเสียดแน่นท้อง ก็คือการเคี้ยวให้ละเอียดไม่กินเร็วเกินไปค่ะ แล้วก็กินอาหารให้ปริมาณที่พอดี หลีกเลี่ยงอาหารดังกล่าวนะคะ แต่ถ้าเกิดอาการแล้วทำยังไง อันแรกเลยค่ะ ไปเดินย่อยอาหารค่ะ สามสิบ นาที หรือใช้โปรไบโอติกนะคะ เพราะว่าโปรไบโอติกมีจุลินทรีย์ที่ดีค่ะ ช่วยในการย่อยแล้วก็ช่วยลดท้องอืดท้องเฟ้อค่ะ